สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมตีเพชรยนต์ครับในช่องตี๋เฮงกระบะมือสองนะครับวันนี้นะครับมี Isuzu ดีแม็ก นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับหล่อๆเลยนะครับ ดูนะครับด้านหน้า ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ หากใครนะครับสนใจ Isuzu ดีแม็ก นะครับผมโทรได้เลยนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก สอง หก สี่นะครับตีเพชรยนต์นะครับ ดูล้อดูแม็กนะครับดูยางนะครับ เดิมๆนะครับทุกชิ้นนะครับจากโรงงานเลยไม่มีดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูโช้คครับ โอเค กระจกข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ด้านใต้นะครับ เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดภายในนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์แมนนวลนะครับผม เบาะด้านในเป็นเบาะหนังนะครับหรูหราเลยนะครับเบาะหนังไม่มีขาดไม่มีเย็บไม่มีตัดมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Isuzu ดีแม็ก ครับผมราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับสีดำเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ ถัวเฉลี่ยแล้วรถ สองพันสิบเก้า ใช้ไปแค่นี้ถือว่าน้อยมากๆเลยรถบ้านขนาดแท้เลยนะครับดูด้านบนนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับออกรถนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งจัดถึงหน้าบ้านนะครับผม คันนี้เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้นะอาจจะอาจจะส่งสูงหน่อยนะครับหรือว่าถ้าใครมีเงินวางดาวน์นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามผมก่อนได้เลยนะครับหากลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะครับหรือว่า กังวลนะครับว่าตัวเองติดอะไรหรือเปล่าลองโทรเข้ามาสอบถามผมก่อนได้นะครับ สี่ประตูหล่อๆนะครับ ดูด้านในครับ ตัวนี้ก็กว้างขวางนะครับขับเดินทางไกลๆเนี่ยสะดวกสบายมากเลยครับใครนะครับกำลังมองหานะครับรถกระบะนะครับ บรรทุกของ ไปขายหรือว่าใช้ทำงานนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับกระบะนะครับไม่มีช้ำอย่างแน่นอนนะครับ ดูได้นะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดในตัวห้องเครื่องนะครับ เลขไมล์เดิมนะครับหากพบว่าเลขไมล์ของเราถูกเปลี่ยนมาหรือว่าถูกดัดแปลงมาเรายินดีซื้อคืนทุกกรณีนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูน็อตตรงฝากระโปรงนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีการถูกถอดถูกเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอนนะครับ ดูนะครับ รายละเอียดรถเดิมนะครับ ตัวเครื่องเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ หากอยากลองขับนะครับ สนใจรถนะครับ เข้ามาดูได้ที่เสรีไทยนะครับ เขตมีนบุรีนะครับ เป็นรถมือสองนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านเขตมีนบุรีนะครับ ดูครับ คันนี้ถือว่าคุ้มและตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ ดุดันนะครับ อย่าลืมนะครับ หากใครนะครับ สนใจนะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าสามหกสองหกสี่ นะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวเราย้ำเรื่องรายละเอียดรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ Isuzu ดีแม็ก นะครับ โอเคครับ Isuzu ดีแม็ก นะครับผม ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับลูกค้า โอเคครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมต้องขอจบไปกับเจ้าตัว Isuzu ดีแม็ก คันนี้นะครับ หากใครนะครับ สนใจนะครับ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่ารอบต่อไปเนี่ย ผมจะมาเป็นรีวิวเป็นกระบะคันไหนนะครับ หรืออยากให้ผมรีวิวกระบะคันไหนนะครับ มีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะครับ มากมายกว่า สามสิบ คันนะครับ โอเคครับ